When there's no hope hiding, no chance concealing that deep down I fell for you. Oh, I regret for losing.
สวัสดีค่ะ นานๆที่น่ารักดีนะ สามสาว ญาญ่า คิมเบอร์ลี่ และมาร์กี้ ครบแก๊ง สามสาว สามสวยค่ะ
Reason frame a past we simply let be. But I don't close the door.
นานนานนานทีค่ะ สามสาวแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขา อย่างญาญ่า อุรัสยา คิมเบอร์ลี่ และมาร์กี้ ราศรี จะมีเวลาว่างตรงกันแบบครบแก๊งสามคนสักทีค่ะ ดังนั้นค่ะ การนัดรวมตัวดินเนอร์ เม้าท์มอยกันจนร้านปิดตามประสาเพื่อนสาว งานนี้บอกเลยว่าสาวสวยน่ารัก ออร่าเจิดกันทั้งสามคน ส่วนด้านแฟนๆก็แห่คอมเมนต์ชมกันรัวๆว่ามิตรภาพสามสาวนั้นน่ารักหนักมากค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we